สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็พามาดูไม้มงคลอีกหนึ่งอย่างนะ อันนี้ก็คือแก้วหน้าม้า นี่นะคะ แก้วหน้าม้า แก้วสารพัดนึกหรือว่าสมหวังนะคะ นี่ลายใบเขาจะสวยมากเลยเห็นไหม ลายใบเขาสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ ใบเขาจะ หูตั้งขึ้นข้างบน เห็นไหมคะเหมือนหน้าม้าเลยแต่ว่า ยาวๆเหมือนหน้าม้าแต่ว่าลายเขาสวยมากลายเขาแจ่มมากเลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ ลักษณะใบของเขา แล้วก้านเขาก็จะเป็นงั้นนะคะ เหมือนก้านบอนนะคะ ยาวลงไป เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือแก้วหน้าม้านะคะ หรือว่าแก้วสารพัดนึก บางคนก็จะเรียกสมหวังนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ห้างร้านตามร้านค้าอะไรเงี้ยก็ชอบปลูก ตั้งไว้หน้าร้านหน้าบ้านเนาะเพราะว่าเชื่อกันว่า จะทำให้เราเนี่ยสมหวัง ในสิ่งที่เราคิดเราต้องการนะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ซึ่งลักษณะมันคล้ายๆกัน แต่ว่าท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ คิดว่าเป็นต้นเดียวกันมันคนละต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คืออีกต้นหนึ่งนะคะ โอ้โหลมแรงมากเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบเขาจะคล้ายกันเลย มีลายเหมือนกันเลยนะ เหมือนกับเจ้าต้นเมื่อกี้เลย เหมือนแก้วหน้าม้าเลยใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยนะคะ ว่าอันนี้ไม่ใช่นะ พี่เดือนขอบอกเลยนะ อันนี้ไม่ใช่แก้วหน้าม้านะคะ นะคะ ลักษณะใบเขาที่คล้ายๆกัน อันนี้เขาอยู่ใต้ซุ้มใบยะนางเนาะ ไม่ได้ใส่กระถาง พี่เดือนไม่ได้ใส่กระถางนะ มันอยู่ใต้ซุ้มใบยะนางนี่ ลักษณะกอเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ พญางูจงอางนะคะ เป็นพืชตระกูลบอนนะคะ บอนพวกบอนสีบอนอะไรเงี้ย เป็นไม้มงคลไม้ ฟอกอากาศอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับ แก้วหน้าม้านะคะ คล้ายๆแก้วหน้าม้านี่ลักษณะก้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะ สีจะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่เห็นไหมคะ เขาเป็นพืชเป็นไม้กอนะคะ นะคะ แต่ว่าที่พี่เดือนว่าบอกว่าไม่ใช่ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตดูดีๆนะคะเผื่อบางทีแบบมีใครไปขายให้หรือยังไงหรือเราอยากได้ไปขอเข้ามา จะคิดว่าเป็นแก้วหน้าม้าไม่ใช่นะคะ คือนี่ค่ะเห็นไหมคะ ขอบใบค่ะ ขอบใบเขาจะเรียบลงมาเลยเห็นไหมคะ จะเป็นเส้นตรงเกือบเส้นตรงลงมาเลยเฉียงลงมาเลยรีลงมาแบบนี้นะ แต่ว่าแก้วหน้าม้าเนี่ย ขอบใบเขาจะหยักเห็นไหมคะ แต่อันนี้เขาจะไม่หยักเลย แต่ลักษณะใบก็คล้ายกันเลยนี่ ลักษณะใบเหมือนกันมีลายเหมือนกัน แต่ขอบใบไม่หยักค่ะ แต่แก้วหน้าม้าเขาจะขอบใบหยักนะคะ ยังไงให้ทุกคนลองสังเกตดูให้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบ บอนสีหรือว่าไม้มงคลระหว่างแก้วหน้าม้ากับพญางูจงอางอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีลักษณะต้นคล้ายกัน มีใบคล้ายกัน แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่เหมือนกันคนละชื่อนะคะ ถ้ายังไงท่านผู้ชมก็ลองไปหามาปลูกกันดูเนาะ มันก็สวยดีนะคะ ถ้าไงพี่เดือนฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ